สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ย่านถนนงามวงศ์วานนะครับ บริเวณใกล้จุดตัดกับถนนวิภาวดีรังสิตแถวเกษตรศาสตร์ พาท่านมาแนะนำให้รู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวที่ถือว่าเป็นตำนานคู่กับถนนงามวงศ์วานมาอย่างช้านานครับ ดำรงรักษ์ ที่ผมบอกว่าเป็นตำนานเนี่ยครับ ดูครับ ภาพถ่ายตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ตั้งแต่ป้าป้าลุงลุงคนขายยังสาวๆอยู่เลย สาวๆหนุ่มๆ ตอนนี้ก็อายุเพิ่มขึ้นนิดนึงครับ ถ้าท่านได้มีโอกาสไปก็ลองทักทายลุงกับป้าที่ขายอยู่ได้ครับ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวครับ ถ่ายบรรยากาศในร้าน บรรยากาศในร้านก็จะออกแนวแบบเรโทรนะครับ เก่าๆ ได้บรรยากาศดีมากเลยครับ อ่า ผมวันนี้สั่งต้มยำแห้งเนื้อเปื่อยฮะ ครับบวกกับน้ำซุป หน้าตาของอาหาร รสชาติก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะ อร่อยดีครับ กินแล้วประทับใจ อีกชามหนึ่ง คู่หูผมนะครับที่ไปด้วยมีเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กฮะ
อยากเข้ากล้อง Win TV เปล่า
เนื้อเปื่อย เนื้อก็ถือว่า
เอาเลยกินเลยตามสบาย
เปื่อยโอเคครับ ครับ ช่วงเที่ยงๆของวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย คนจะเยอะมากครับ เพราะว่าร้านตั้งอยู่ใกล้กับสำนักงานใหญ่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ถ้าใครมาตอนเที่ยงก็อาจจะต้อง
เข้ากล้อง Win TV เปล่า
รอโต๊ะนิดหนึ่งนะครับ
เอาเลยกินเลยตาม
นะครับ อยากให้ลองไปทานกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวดำรงรักษ์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ